You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับบอมก็เมื่อวานนะครับเรามีการเชิญทาง management ของ RCL เนี่ยมาให้ภาพ outlook ของอุตสาหกรรมคอนเทนเนอร์ โลกในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับดูแล้วเนี่ย เดิมเนี่ยสัญญาณที่ผมคิดว่าค่าระวางเนี่ยจะเริ่มปรับฐานเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ดูเหมือนจะอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ตัวสถานการณ์ในเรื่องของ ความแออัดของท่าเรือหรือว่า port congestion เนี่ย ในหลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยยังมีต่อเนื่องนะครับก็ถ้าตามข่าวตอนนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการระบาดนะฮะของตัวโควิดที่ทางตอนใต้ของเมืองจีนนะครับหลักๆก็จะเป็นที่ ตัวของเซินเจิ้นนะครับท่าเรือ หยานเถียนเนี่ยก็ทำให้เขาเรียกว่าทางการต้องมีการ control ในเรื่องของการระบาดนะฮะทำให้ตัวกำลังของการยกตู้ขึ้นยกตู้ลงหรือว่า capacity ตรงนั้นเนี่ยลดลงเหลือแค่ 30% นะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในท่าเรือที่ใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ ตัวของด่านชางหรือว่าเยอโขเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่าระวางเรือในส่วนของตัวเซี่ยงไฮ้ Container Index นะครับยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับถ้าเราดูเร็วๆนะครับ ตัวของ เซี่ยงไฮ้ Container Index ใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบวกขึ้นมาถึง 16% นะครับก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดดู year on year เนี่ยบวกมาเกือบ 300% นะครับ ในส่วนของตัว ภาพตรงนี้เนี่ยเราคาดว่าคงอาจจะยังแบบเป็นปัจจัยกดดันนะครับเพราะว่า supply chain ของเรือตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตึงมากนะครับแล้วก็ ทำให้ เราคาดว่ากว่าที่ค่าระวางเนี่ยจะเริ่มปรับตัวลงจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นปีหน้านะครับเพราะว่าการรอวัคซีนเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นหรือว่าน่าจะใกล้เสร็จสิ้นเนี่ยในช่วงต้นปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยตัวของ เขาเรียกว่าที่เราเคยมองไว้ว่าค่าระวางจะลงเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดลงอย่างที่คาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการปรับในส่วนของตัว assumption นะครับตัว ค่าระวางปีนี้แล้วก็ปีหน้าขึ้นนะครับ 9% กับ 20% นะครับแล้วก็ทำให้ตัวของประมาณการกำไรปีนี้เนี่ยปรับขึ้นมา ประมาณ 24% นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยขึ้นมาประมาณ 90% นะครับ ถามว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่คนเล่นนะครับ ใน sector นี้ผมคิดว่าคงเป็นในแง่ของการ speculate นะครับเพราะว่าถ้าตราบเท่าที่ตัวค่าระวางเนี่ยยังปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยราคาหุ้นก็ยังไปต่อได้นะครับแต่ผมอยากจะให้ point out ตัวเลขสำคัญตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ order book นะครับณปัจจุบันเนี่ย order book หรือว่ายอดสั่งต่อเรือเนี่ยในฝั่งของคอนเทนเนอร์เนี่ยสูงมากนะครับประมาณสัก 20% ของขนาดกองเรือนะครับแม้ว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ย supply ใหม่เนี่ยจะเข้ามาแค่ 3% 2-3% นะครับแต่ว่าคาดการณ์ว่าในปี 2023 เนี่ยอาจจะเห็น supply ใหม่เนี่ยเข้ามาเป็น high single digit หรือว่าเกือบๆ 10% นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า supply มันออกมาเยอะนะครับในส่วนของตัวการแข่งขันเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ค่าระวางเนี่ยน่าจะมีการปรับฐานลงมานะครับเรามีการปรับราคาเป้าหมายนะครับของ RCL ขึ้นนะครับจาก 42 บาทเนี่ยเป็น 60 บาทนะครับอันนี้ก็เนื่องจากว่าเรามีการปรับในส่วนประมาณการกำไรขึ้นนะครับอันที่2เนี่ย ด้วยเรือคอนเทนเนอร์โลกตอนนี้เนี่ยมีการถูก re-rate ขึ้นไปเทรดที่ Price to Book เนี่ยประมาณ 1.9 ถึง 2 เท่านะครับเราก็เลยมีการปรับตัว Price to Book Target ขึ้นไปเป็น 1.84 เท่านะครับก็ได้ราคาเป้าหมายที่ 60 บาทครับผมมีประมาณนี้ครับบอมถ้ามีคำถามเชิญครับ
ครับพี่บิ๊กครับถามนิดนึงครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าโอเคเราอธิบายภาพก่อนนะครับก็คือจากเดิมเนี่ยนะครับ ค่าจริงๆอันนี้มันสะท้อนผ่านภาพเรื่องของการส่งออกจากฝั่งจีนบางส่วนนะครับที่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการวิเคราะห์กันว่าตัวเลขส่งออกของจีนเนี่ยมันเริ่มแผ่วลงมานะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดมาจาก port ที่ เซินเจิ้นนะครับแล้วก็กวางโจวเนี่ยที่ปิดไปอันนี้ก็คือผู้บริหารก็ให้ภาพนะพี่บิ๊กผมถามนิดนึงครับไอ้ port ตรงนั้นเนี่ยมันใหญ่ไหมครับที่คืออยากรู้ว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่บอกว่า
โอเค
มันจะ delay ไปเนี่ยลองเทียบไปกับนักลงทุนเห็นภาพนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ ท่าเรือ ตรงนั้นเนี่ย port ตรงนั้นเนี่ย ยานเถียนเนี่ยคิดคือเบอร์ 4 ของโลกนะครับ มีตัวของตู้คอนเทนเนอร์หมุนเวียนทั้งปีเนี่ย13 ล้านตู้นะครับหลังจากเปลี่ยนไป 2 สัปดาห์เนี่ยตามข่าวนะครับของผู้บริหารเมอร์สเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าตัวของตู้ที่ตกค้างนะครับมีสูงถึง 357,000 ตู้นะครับก็ถ้าคิดเร็วๆก็คือประมาณสัก6 เท่ากว่านะครับของ ตอนที่เรือขวางคลองสุเอซถ้าบอมจำได้ที่มีเอเวอร์กรีนไปขวางคลองสุเอซ6 วัน นะครับ
โอ้โห
ครับผมก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยแล้วภาพตอนนี้เนี่ยมันก็ยังดูเหมือนจะยังลากยาวต่อเพราะว่ายังมีการระบาดของโควิดอยู่ในแถบตรงนั้นนะฮะครับ
โอเค โอเคได้เลยครับแล้วอย่างนี้พี่ก็อัปเดตต่อให้กับนักลงทุนฟังนิดนึงครับอันนี้คือในฝั่งของเรือนะครับซึ่งเราก็จริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันขึ้นมาแบบเหนือความคาดหมายมากนะครับสำหรับในฝั่งของนักวิเคราะห์ในหลายๆคนในวงการนะครับถามพี่บิ๊กนิดนึงครับเราลองออกจากคอนเทนเนอร์แล้วไปเรือเทกองบ้างนะว่าพี่บิ๊กมองว่าอย่าง PSL กับ TTA เนี่ยมันจะคือโอเคแหละสามตัวนี้มันเล่นไปพร้อมๆกันเลยเนี่ยครับมันควรจะ ตัวไหนมันจะคือรอบของ cycle ที่เราคิดว่าตู้เทกองอาจจะไปต่อเนื่องในไตรมาส3ได้ครับแล้วเรือเทกองไปต่อได้ไหมครับหรือว่าเรือเทกองจะจบรอบก่อนหรือว่าอาจจะไปถึงไตรมาส4เลยครับ
เดี๋ยวขอยกภาพใหญ่ให้บอมดูแล้วกันนะคือต้องบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปตอนช่วงปี 2003 ถึง 2007 2008 นะครับที่เป็นรอบขาขึ้นรอบใหญ่ของเรือรอบนั้นเนี่ย
ครับ
เรือคอนเทนเนอร์เนี่ยมาก่อนนะครับแล้วก็จบก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เทกองก็ตามมาแล้วก็จบ ตามมาประมาณสัก1 ถึง 1 ปีครึ่งนะครับหลังจากที่คอนเทนเนอร์เนี่ย peak ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ครับที่รอบนี้จะเป็นเหมือนภาพอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราไปดูในฝั่งของยอดสั่งต่อเรือครับ ตัวเรือคอนเทนเนอร์ตอนนี้ order book เนี่ยขึ้นไปประมาณ 20% นะครับแต่ว่าในฝั่งของเรือเทกองเนี่ย order book หรือว่ายอดสั่งต่อเรือเนี่ยอยู่แค่ระดับต่ำมากๆนะครับแค่ประมาณ 6-7% แล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยไปสั่งต่อเรือต้องรอประมาณ2ปี นะครับ
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ว่า พอ supply ของคอนเทนเนอร์ออกมาก่อนเนี่ยรอบของค่าระวางเนี่ยอาจจะจบเร็วกว่านะครับแต่ในแง่ของภาพระยะสั้นนะครับจากนี้เนี่ยคงต้องขึ้นอยู่กับว่าค่าระวางถ้าขึ้นต่อเนี่ยหุ้นก็โดนเล่นขึ้นไปต่อครับแต่ถ้าเกิดค่าระวางมีการพักฐานลงมาเนี่ยผมคิดว่า ตัวของ ราคาหุ้นก็คงมีการพักฐานลงมานะครับคือตัวเทกองอาจจะต้องจับตาในเรื่องไตรมาส 3ที่เขาเรียกว่าเป็น low season นะครับเนี่ยจะต้องจับตาตรงนี้นิดนึงครับ
โอเคได้ครับครบถ้วนนะครับสำหรับเรือทั้ง3เรือนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
ครับบอมสวัสดีครับ